ก่อนหน้าเนี่ยล,ลูกได้พูดถึงเรื่องของการใช้จิตเขาเ้าไปพิจารณาในเรื่องต่างๆเพื่อหาหนทางในการดับทุกข์ใช่ไหมครับลูก <c oughs> แล้ววันนี้ลูกจะพูดถึงเรื่องอะไรอะครับวันนี้งูกจะพูดถึงเรื่องดวงจิตกับสังขารครับอ๋อดวงจิตกับกายสังขารแล้วลูกครับอ๋อเป็นยังไงอย่างลูกเรื่องดวงจิตกับกายสังขารดวงจิตกับกายสังาขารก็จะเริ่มต้นก็จะเป็นจิตใสครับอ๋อเป็นดวงจิตใสๆครับครับ ยังไม่มีกายสังขารเนยครับลูกครับอ๋อหแงจิตตรงจิตของคนเราเนี่ยครับแล้วทาไมถึงได้ามากายเป็นมีกายสังขารนะลูกตอนแรกเขาก็ดิน <c oughs> ลูกดินอะไรแบบนี้ครับอ๋อที่รูปบอกว่าเป็นมวลดินอะไรนี้ใช่ไหมลูกครับ <c oughs> อแล้วเขาก็เริ่มกินพืชแล้วปลไม้เขาเริ่มเปลี่ยนใจลดธาตุมาและฟังโกฟัง,ฟงอาคาดแค้น ฟาร์มทุกอะไรมาแล้วครับอ๋อก็ทําให้เกิดเป็นอารมณ์ปุงแตงอย่างนั้นไม่หลอกในความหมายของลูกเทลลูพุกก็เริ่มสร้างอะไรเริ่มปุงแตงมากๆอ๋อกิเลสเริ่มมาครับใช่ไหมอ๋อแล้วพอกิเลสมาก็เลยแล้วแล้วทําไมถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้หรอเพราะมันก็เริ่มมีเนื้อออกมาครับอ๋อเปลี่ยนน่ะเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกายเหรอหูกเปลี่ยนจากดวงจิตมาเป็นกายเหรอครับ กายหยาบใช่ไหมรหครับกายหยาบครับถ้าคนหยุดเอาไว้ได้ก็ถ้าเป็นคนนี้ก็ได้ขึ่งสวปรค์ครับแต่คนหยุดพอไปไม่ได้สร้างกิเลสไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะละลกครับแล้วก็ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาโอ้มาเกิดเป็นสันหรือมันก็เป็นคน ทำกิเลสต่อไปครับอ๋อคนที่ไม่ดีใช่ไหมครับคนชั่วใช่ไหมอ๋อ,อ,อที่ลูกพูดเมื่อกี้ก็คือถ้าสมมุติว่าแบบคิดได้แล้วก็หยุดไม่พยายามไปใช้อารมณ์อะไรมากเกินไปเนี่ยก็คือตายไปก็เอ,อได้ไปเกิดบนสวรรค์แต่ว่าคนที่แบบว่าหยุดยั้งอารมณ์ไม่ได้ทําแต่เรื่องที่ไม่ดีอะไรก็ไปเกิดในนรกรอ,อแล้วก็เลยกลับมาเกิดเป็นคนที่ไม่ดีกลับมาเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรนี้ใช่ไหมลูกครับอ๋อนโห แสดงว่าถ้าคนคนที่ดีก็ขึ้นไปอยู่บนบนสวรรค์แล้วก็กลับมาเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาใช่ไยใช่ไหมเขาบูแล้วแล้วถ้าลงมาลงมาเพราะว่าการบินญาณตายเกิดเนี่ยวัฏถ้าจากวัตวัตสงสารก็ยังคงดําเนินต่อไปใช่ไหมครับอ๋อเพราะเขาไม่ได้นับไม่ได้เป็นนิพพานอช่แล้วอ๋อเราก็เลยต้องมาหาหนทางดับทุกข์เหมือนที่ลูกบอกว่าเอานาติดก็ไปใช้พิจารณาในเรื่องต่างๆเพื่อเรามีสติอย่างนี้ใช่ไหมลูกอ๋อไปการถึงจะเป็นต้อง เราต้องสร้างบุญมาสั่งสมบารมีการทําความดีเพื่อที่เราจะจะได้พอพอการสังขารดับไปแล้วในในพบนี้จะได้ไปสู่พบใหม่ที่ที่ดีใช่ไหมครับครับออเข้าใจครับอสทุกภพาสลาครับโอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณรับลูกของครับขอบคุณครับ